อยากไปเที่ยวเลยครับไป ทะเลครับ
ก็อยากจะไป เยี่ยมญาตินะคะ
อยากจะไปทะเลอะค่ะว่าพาไปตากอากาศประมาณนี้กับครอบครัว
สำหรับหนูนะคะก็รู้สึกว่าเรียนในห้องมีผลดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะได้ ถ้าเราสงสัยอะไรเราก็สามารถถามอาจารย์ได้เลยค่ะแต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็แบบอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยคือแบบเนื้อหามันจะไปเร็วกว่านิดนึงอะค่ะกับเรียนในห้องแบบนี้ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะสามคำค่ะ
ไม่รู้สึกเพราะเป็นคนฉีด
50-50ครับ มีหน้าที่นี่คือ
ไม่ต้องอาบน้ำ
อาบครับ เราได้เรียนรู้กับ Google ไม่รู้สึกอะไรครับเจ็บแค่นิดๆครับตื่นเต้นมากกว่าครับพอดีเป็นคนกลัวเข็มครับ ใช่ ช่วยได้เยอะเลยครับช่วยตัวรัวด้วยแล้วก็เพื่อนแล้วก็ครอบครัวด้วยอิสระครับพอดีเก็บกดมานานแบบว่าไปเที่ยวไหนไม่ได้จะเข้าห้างไม่ได้แล้วก็หลังจากฉีดแล้วแล้วก็รู้สึกอิสระมากขึ้นครับ
ขอสามคำหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว
เจ็บมากๆ
สู้ๆค่ะ อะไรเดี๋ยว มึนนิดนึง
การเรียนออนไลน์ก็ดีค่ะแต่ว่าชอบโรงเรียนมากกว่าถามว่าเบื่อไหม สุดๆ <laughs> เบื่อมากอยู่ในบ้าน ก็รู้สึกว่าโอเคเราได้ป้องกันตัวเองแล้ว ไม่กลัวเลยค่ะว่าพ่อแม่เราสนับสนุนในการฉีดวัคซีนนะคะได้ป้องกันตัวเองด้วยค่ะในระดับหนึ่งแล้วก็อยู่บ้านตัวกักตัวด้วยค่ะร่วมกันค่ะอยากชวนเพื่อนมาฉีดนะคะว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย แบบดีที่สุดในณตอนนี้แล้วอะค่ะเพราะว่าโควิดเนี่ยรอบสองนี้มันจะมาเรื่อยๆยังไม่ทีท่าจะหยุด
ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์นะคะวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะเด็กนักเรียนก็ทยอยกันมานะคะในช่วงเวลาชั่วโมงแรกเนี่ยประมาณ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะทางโรงเรียนก็พยายามให้ความรู้แล้วก็กระตุ้นให้กับผู้ปกครองด้วยนะคะซึ่งทำงานร่วมระหว่างโรงเรียนมัสยิดบ้านนะคะแล้วก็พยายามกระตุ้นเด็กเชื่อว่าในครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของนักเรียนโรงเรียนสุทธิศาสตร์นะคะพยายามอย่างยิ่งว่าก็คงจะต้องมีครั้งที่2เพื่อจะให้ความรู้เด็กแล้วก็ตระหนักในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้มากยิ่งขึ้นนะคะพยายามปรับตัวในเรื่องของ New Normal ให้ได้ที่สุดนะคะแล้วก็เราจะได้มีโอกาส มาเรียนออนไซต์ได้ในทันเวลานะคะอินชาอัลลอฮ์